นะครูแดใช่ไหม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมารับใบประกาศกันเราอบรมมาตั้ง สิบกว่าสัปดาห์นะ คุณครูซึ่งเป็นเจ้าที่ตำรวจได้ไปสอนเราที่โรงเรียนนะเกี่ยวกับเรื่อง ยาเสพติดนะครับพิษภัยการหลีกเลี่ยง การ ที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆก็วันนี้นะครับทางเทศบาล ตำบลบัวงามด้วยแล้วก็ทางสถานศึกษา โรงเรียนวัดบัวงามโรงเรียนวัดตาเลียงนะครับซึ่งเทศบาลบัวงามเนี่ยมีในพื้นที่มีสองโรงเรียนแต่วันนี้เรามี ตำบลข้างเคียงเพื่อนๆนะครับที่มาร่วมรับใบประกาศด้วยก็คือจากโรงเรียน วัดแจ้ไหนะเวลุวนารามนะครับก็มาร่วมรับใบประกาศด้วยเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรหลักห้านะครับซึ่งท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกวิโรจน์เหมือนแท้นะครับท่านผู้กำกับก็ได้นำโครงการแดงนะครับเป็นโครงการที่ดีนะครับมาให้ความรู้ในเรื่องยาเสพติดกับน้องๆหนูๆเยาวชนนะครับซึ่งอนาคตนะครับเราจะโตเป็นผู้ใหญ่นะครับเราก็คงจะต้องเรียนรู้หรือรับทราบทักษะต่างๆในเรื่องของการหลีกเลี่ยงในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ก็ช่วงนี้เดี๋ยวรอวัดบัวงามลงทะเบียนให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจัดให้นั่งตามลำดับที่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปรับใบประกาศด้านบนนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเองก็วันนี้นะครับวัดบัวงามขาดคนเดียวใช่ไหม วันนี้ขาดคนเดียววัดบัวงาม ไหนห้องหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยห้องหนึ่งหกทับหนึ่ง อ่าเอาละเดี๋ยวผมจะให้ นั่งตามลำดับที่นะเอ๊ะตัวนี้หายไปไหนตัวเหลือเหลือห้าตัวเองเก้าอี้หายไปไหนตัวหนึ่ง ปกติมันต้องมีหกตัวออกนะแน่ขโมยเก้าอี้ไปตัวเปล่า